สวัสดีครับ
ใส่ห้องเรามาตรงนี้เนาะ
ช่องพายเรือไปแล้วครับ
อันอันนี้อันนี้ว่าคน
มาแล้วมาแล้ว
เจ้าได้ลำเจ้าเลยเนาะคอยว่า
มามาถา มาถาผู้บ่าวซ้ำหน่อยผู้เดียว
เขาไปลำอยู่นี่ก็สมุนไพรไปลำอยู่ในพูนสั่ง
มาถาน้องนโมนโมตาสาเอาซ้ายหันขวาหันด้าตรง
ไปเร็วไปดีไหมแม่
หน้าเดิน ไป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 
ได้กินนะมือนี้นะมือนี้กิน
กลัวเพลงย่างน้ำก้อนเลยบอก
โอ้พระเอกพระเอกเริ่มยางก่อนเลยบ่
เลย
อ่ะ
โอ้ย
โอ้ยห่อเข่าพระเอกเริ่มขึ้นห่อใหญ่แท้
น้อง
ห่อเข่า
มาเด้อน้องแป้งมา
ห่อเข่าเริ่มบักใหญ่เลย
พากันไปเที่ยวนะ
เฮ้ย
แม่กับลูกกัน
ขึ้นมุดมูนี่ ไป
มาพี่ดาวมามา
แม่โม
ห่างแยกกัน
อันนี้พี่ ไปฮอดมองกันโม โอ้ย
จ้างจะได้ดอก
ไป อันนี้พี่ขวัญพี่ขวัญเมือง พี่ชายชายเลิฟนะคะไปแล้วไปแล้วย่างไปแล้ว อ้าวโอ้ยย่างคือขี่ข้าดากแต่เพิ่นน่ะก็ได้ บอ นะโมตัสสะนั่นแหละ ไอ สาววาลินวันนี้เราไปทัวร์แขก โอ้ถ่ายกล่องคือเหลี่ยมตาแท้ โอ้พี่กับน้อง สองสีพี่น้องเขายางเงี้ยงกัน ไปถ่ายข้างหน้าเขาก่อน สองสีพี่น้อง อย่าแซงกันอย่าแซงกัน ยางดีๆอย่าแซงกัน
จะมาแค่นั้นเลย
นี่จะมาโต๊ะมึงตัวนี้เอา
น้องนโมเดินหน้านะคะ อันนี้พี่ขวัญเมืองอันนี้ชายเลิฟ มาแล้วมาแล้วไปทำงาน อยากเป็นปุ่มเป็นงนอยู่ เดินมาเดินมา ไม่ว่าตัวเล็กตัวน้อยผู้บ่าวแว่งผู้บ่าว ซ้ำน้อย
เอออะไรวัดมึงจะกระโดดมึงเห็นบ่ โดด โดดเออโดดจริงกูบอกมึงจะมาเออมึงยองเขาเขายองมึงเลยเนี่ย ต้องรอหมูนะ นี่หัวหน้าทีมนะครับ
อันนี้หัวหน้าทีมใช่ไหม
หน้าทีมครับ
หัวหน้าทีม นะโมตัสสะ <laughs> ไปแล้วทำงานทำงานครับทำงาน ยางเรื่องกันไล่ไล่
ได้มาหาเรื่องมัน จ้าขาเงาซอยซอยไล่ข้าง
ที่ทำงานแล้ว โอ้ยพ่อใหญ่ชินทรัพย์นี่ มันมารถบักเจ๊จอยมาแล้วรถบักเจ๊จอยมาแล้ว อ่ะถึงที่ทำงานแล้วเรียงแถวแล้วแด้ใส่คิวแรกคิวหนึ่งคิวสองคิวสามโมโหแล้วครับ
ยังแต่ลูกชายผมมาเพิ่นมีงาน
เต็มเลยครับเต็มเลย น้องเกลือพูนอยู่พุ่น
เฮียเคนหายไปตามเฮียเคนบ่ เฮียเคนหายแต่เมื่อคืนเนาะ
บ่เพิ่นเอาเงินฟ้าให้นั่นปปต
เฮียเคนหายแต่เมื่อคืน เออเฮียเคนหายแต่เมื่อ
อ้าวเจ้าหน้าที่เพิ่นมาถ่ายรูปแล้ว ยิ้มใส่กล้องหน่อยหนึ่งสองสาม
ไปเจ๊กกินแน่ไม่ไปแล้ววะ
ยิ้มยิ้มใส่กล้องเนาะยิ้มใส่กล้องเฮ็ดงานแน่
โอ้ยวัน
หมูนี่นะ แปดคนละฝา บอกว่าไอ้ต้นปันไหนกับบ่เท่าถูก
อันนี้ อันนี้พ่อใหญ่ทำใจ
ตัวน้ำสางเลยมันไง
อันนี้พ่อใหญ่ทำใจมาแล้วเอา
น้ำเหนียวเย็นเลย
อ่าอยู่นี่ โอ้หุ่น หุ่นใช่เลิฟนี่ว่าแม่นสิหุ่นคือพ่อใหญ่ทำใจบ่นี่
อยากตัวน้ำสางเลย
นี่นะคะพ่อใหญ่ทำใจ เข้าเวรเหมือนกันวันนี้วันเวรเหมือนกันโอ้พ่อใหญ่ทำใจ
วัน
ตั้งใจวันที่หกจะไปพอ
กูอยู่แล้วมันสิย่างไปแต่มืออื่นนี่
รู้บ้านเจ้า ดี แน่
เออพอมาเห็นงานมันนี่มืออื่นมันก็ไปเลย
บ่ติดบ่ติดต่อรถน้ำโม่ไปสิ
โอ้ยคือไปหรอก
บ่เคยกินจักเที่ยไหน
เสียงบอเสียงบอ
เอากระบะไปไว้ไปขายของห่าง
โว้ ได้คันว่าขึ้นนี่ต้องเอาไม้โอมันมันบอกนี่หรอก
เอาตรงลงบ่บ่เคยขึ้นจักเที่ยบ่
โอ้มันตั้งแต่คนมันเคยเห็นด้วยกระบะกระบะไม้เนาะ
มาแล้ว
ว่าเล่น
ทำงานนะคะทำงาน วันนี้คลึกครื้นคลึกครื้น
นี่สมบูรณ์เขาว่าขึ้นบ่ได้หรอก
คลึกครื้น
ว่านั้นมันเฮ็ดอันนี้เฮ็ดดิ
อันนี้พ่อใหญ่ทำใจ พ่อใหญ่ทำใจเพิ่นก็มาเฮ็ดงานคือกันนะคะ
แต่ตัด
ก็หลายคนหลายเชือก มาเฮ็ดงานนะคะ มาทำงานมาทำงาน
โอ้ยของของทหารของ
ตำรวจตำรวจ ตำรวจตำรวจตำรวจตามตะเวนชายแดนภาคใต้ ดูดินี่ก็จะมันเอาพวกมึงไปเหรอ พวกเลยจ่าเจ๊ก เขาว่าเจ๊กเอาห้าพันห้าบ่ อ่ะไม่กระบอกซะ โมย
อย่าอย่าญาติกันอย่าญาติกัน
สามปีกว่ากับสิบสามปีเนาะได้ครึ่งหนึ่งพี่ขวัญล่ะ
มันวิ่งอยู่จังสิเวลามันสิไปมันยกหัวขึ้นห้องอู้ไปเลย
มาแต่ละมือนี่ซอยเงียบหมดเลย
มาเที่ยวอยู่พี่ติ
แต่ได้วิ่ง
พ่อใหญ่ทำใจ ขาเงาจนเทินนั่งที่
เวลามันสิไปมันห้องปุ๊บมันแล่เลยไหนมันไปห้องมันไปแล้วมันห้องปุ๊บไปเลย
ชายเลิฟขายาวแบบเหมือนพ่อใหญ่ทำใจเลยขา
ห้องอู้นี่มันไปเลย
โอ้ขาเงาคือกันเลย
แหมคำมอน
สีดอคือกันน้ำบัดนี่เอา
ไอ้ที่ไว้
ขาเงาคือกันเลย
เอาไหม
ขาเงามันแลนไว้ที <laughs> ขาเงาแลนไว้คันแท้นี่บ่มีขึ้นได้ขวมวับวับเลยนะ <laughs> ขาเงาแลนไว้มาได้เปรียบมู
ลงวะ
ทำงานนะครับมาทำงานบรรยากาศคึกคืนคึกคืนทั้งคนคึกคืนทั้งสร้างเนาะ
แต่ มันตายบนหัวตัวสั่ง
แม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องพายเลิฟเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ก้าวไปรถ รถ